มาเพื่อนๆนี่ <laughs> เก็บ2วัน เก็บเห็ด2วันได้2ดอก ยายจะหมกเห็ดนะคะวันนี้ ตอนแรกว่าจะตำป่นไม่ตำแล้ว พอดีมีเฮียเมื่อวาน ได้ใบแมงลัก วันนี้เลยไปเอาต้นหอมมา ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ หมกเห็ด2ดอก กินข้าว เป็นตารวยแท้เนาะยายตะ <laughs> เป็นตารวยแท้ หมกเห็ด2ดอก ใส่อันนี้ด้วยดีกว่านี่ จริงๆเอาใบนี้ ห่อแล้วก็ไปหมกเนาะ ไปย่างนะ ไว้นี่ก่อน ทำมั่วๆได้นี่ มั่วๆ พริกแกง หอมกระเทียม ข่าตะไคร้ พริก แมงลักไอ้ยะนาง ยะนางผง นี่ก็ปรุงรสเข้าไป ข้าวคั่วยังไม่ได้คั่วเลย หมดละ ข้าวคั่วใส่ยังประหยัด ไป <laughs> เอาไว้นิดนึง เดี๋ยวใช้ ผงนัว มา ปลาร้า ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันเค็ม เห็ดมีนิดเดียวเอง ต้นหอม แมงลัก ใส่ใบนี้ไปด้วย ให้มันได้เยอะ นี่ วันนี้กินแค่นี้แหละ นี่ก็ไปตั้งไฟนะคะ เสร็จแล้ว นี่ กินแค่นี้แหละวันนี้ กินอะไรมากมาย นี่ ทุกอย่างจากสวนเราเองนอกจากเครื่องปรุงนะคะ พริกก็จากสวนเราเองจ้า นี่เห็นไหมโว้ย ง่ายๆสไตล์เยตะกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เยตะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วจ้า